ปลาท่งี่วันมาไม่เท่าใครบีโฮเล่ไหมโเลลาอะไนี่ยปลามุ้งมาปน่เี่ยเี่ปล่นะไเออเออกนงข้ายก่วางวาน่ะบอกแล้ว่ันนีน่า่นี่วานเออเออมาล้วเออถาม่เ้ยปลาทงกัง Ngay ba? Ngay ba, mẹ chịu, mẹ góp này chịu, mẹ anh này ba mẹ ba chịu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 ba ba chịu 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 ba

เดือนอะไนี่สเน่ามันมีือมันใสชเน้อย็นหาเนี่ยย็นวาเาจเลยอแบน้น่ะใส่ขาใส่เข้าน้ำรูอันปลาปลาามมันใส่เข้าใส่เนาะท่้นใหม่เขาคายคะว่าขึ้นใหม่เขาน่าเขาเขา่าทาด้แหละเขาหมือนเขานี่ยใส่าปล้องหนนี่ล

มีเท้าคาบ่าพป้มาหันให้เลาใครมาอยู่เว่งอยงเลนะ้มาอยู่ได้มาอยู่ไ่้โวามาจอบเยชอบรวยอ้าวลกคาขี้ใจนะลูตั้งเลยกูเห็นเลยหงือลูกตั้งหมดขี้ดังนะเออคาก็ขี้ดังหลังบ้านเลยดังคนด้วยเออทำไมทำจู้มันเฮ็ดตั้งหม่ยใหเปลี่ยนมันมันเปลนเหมือนเสงว่ามือติดี๋ยเป็นหมุ่มุกก่นรอเราะน้มันพตกแใชมุเงงี่า ก็ไมว่าหมักกางคือเรือวะก็ไม่เป็นขอนองว่าง่ายังไมห,หน้าเป็นคีลินเน่ยเขาใบยาวนะ่ะ